สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ตอนนี้สิ วันนี้เราก็อยู่กับลิซซี่นะคะ ก็คือว่าไม่ได้เจอกันนานมากก็คือหลายคนอาจจะจำได้นะคะ ก็คือลิซซี่เคยอยู่ที่ อยู่โรงเรียนเก่าด้วยกันเนาะก็ วันนี้ไม่ได้เจอกันนานก็เลยมาเที่ยวกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ที่อยู่ที่ไหน อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาคาเฟ่กันก่อนก็คือแฮนซิเบล ใช่ไหมมันอ่านว่ากลัวสะกดชื่อผิดอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> ก็อันนี้จะเป็นคาเฟ่ที่แบบ น้ำหอมปะ
มันเป็นเขา collab กับน้ำหอมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันมัน มันจะจบแล้วนะงานน้ำหอมอะ
อืมก็คือถ้าดูคลิปนี้จบก็คือมันไม่มีแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะ ขนมก็คือมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูแต่ว่าจะบอกว่าเขามีให้ลงทะเบียนรับเป็น tester น้ำหอมฟรีด้วยนะ เราจะมาชิมกันเลยใช่ไหมมา อันนี้ที่แกสั่งไปคืออะไรอะ จำไม่ได้ละ เป็น lemon juice floral water นะคะ น่ากินมาก มีอบเชยด้วย ตายละ อืมกลิ่นอบเชยแรงแรง สดชื่นดี กลิ่นหอมมาก มา เดี๋ยว ถ่ายรูปกันดีกว่า มา เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า ก็คืออันนี้เป็นพิลโลเค้กนะคะ เป็นรสกาแฟ คาราเมล มั้ง เท่าที่จำได้ อุ้ย เนื้อมันยวบยวบ อืม ไม่ขมกาแฟ อร่อยดี ก็คือจะขอรีวิวร้านนิดนึง เค้กร้อยเจ็ดสิบนะคะ ชิ้นเล็กนิดเดียว แล้วก็น้ำอ่ะ เห็นปะแก้วเล็กเท่านี้ อันนี้ร้อยหกสิบ ส่วนของลิซี่ก็คือชาเขียว แก้วเท่ากัน ราคาร้อยแปดสิบนะคะ ข้างบนนะคะ เขาก็มีให้ลองเป็นกลิ่นน้ำหอมด้วย หอมไหม ข้างบนคือสวยมาก บรรยากาศนะคะ ก็คือแบบ สวยมาก มันชิลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสยามกันนะคะ น่าจะไปเดินเล่นกันแหละ วันนี้เจอกันทั้งทีต้องใช้ให้คุ้ม ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือเกมไม่อยู่ที่แคปแต่ว่า อยากได้ยางมัดผมแต่สีที่เกรซอยากได้ไม่มี แล้วก็กำลังลังเลสองสีนี้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนคือ ชีวิตชีวิตชีวิตไหนก็ไม่ไหวแล้วไปขอตัวไปเลือกก่อน สุดท้ายได้เป็นสีเทานะคะ ไป เรียบร้อยค่ะ มันเป็นยางมัดผมที่แบบ คือตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่ายางมัดผมถูกๆกับแพงๆมันต่างกันตรงไหน สุดท้าย เคยยืมของเกรซนภาพักมาใช้ แล้วแบบมันแน่นกว่าจริงๆ แน่นแบบสะบัดไม่หลุดอะแล้วเกรซซ้อมลีดใช่ป่ะทีเนี้ย ใช้ยางมัดผมอันอื่นอะมันก็แบบไปแล้วค่ะปลิวเลย อันนี้ก็แบบล็อกแน่นมากก็เลยจัดมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสเวนเซ่นกันต่อนะคะ ก็คือ มัมมัมใส่แมสรอดเลยค่ะคนนี้ แล้วเราก็มาต่อกันที่โบว์ลิ่งนะคะ ก็ไปเลยค่ะ ไปเลยสิโชว์ล้างท่อ
แล้วต้องให้ครูสอนด้วยวะ
ไม่ต้องไปเลยมั่วเลยเลย
ของยูก่อน
ไปทุกคนไปดูเกตโชว์กันค่ะมา
ขอที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ ไอ้แก
เกตล้างไว้สองท่อ อันนี้เดี๋ยวเขาจะไปโชว์เท่ต่อนะคะ ไปแล้วไปดูแล้ว
กูเล่นไม่เป็นนะ
อ่าล้างท่อเหมือนกัน
มันล้างท่อ โอ้
สภาพคือเรามาเล่นกันแบบ งงอยู่
เขาเล่นยังไงกันวะ
ไปลุยใหม่อีกรอบ
พี่คะเล่นไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นนะ
ขอสัมภาษณ์ก่อนนะคะ ก่อนปลาเป็นไง
ไม่ดี
เออไปเลย
มันล้างท่ออีกแล้ว
โอ้ยทุกคนคะเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นก็คือเราทำเครื่องพัง เครื่องพังนะคะ สุดยอด คือแบบหน้าจอมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็เลยย้ายมาข้างหน้า ตอนนี้เจออีกคนหนึ่งนะ เฮ้ยหนุ่ม คนไหมคะเพื่อน เออโยนโบเสร็จนะคะ แล้วก็มากินที่อีปูโด เขากำลัง enjoy มากๆกับราเมง อุ้ยกาย เกลียดอร่อยไหมคงรู้แล้วใช่ไหมว่าอีนี่มันเป็นคนยังไง อย่าหายุ่งกับมันนะ ก็ตอนนี้เราก็มามันตุกๆกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านนะคะ ก็คือแบบว่าขี้เกียจเรียกแกร็บแล้วก็เลยตุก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 รถตุกตุก ไป
ทุกคนคะตอนนี้เราก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เอาเป็นว่าจบเท่านี้แล้วกันก็คือวันนี้ได้ปลดปล่อยพลังสุดยอดสนุกมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย